สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
พี่จี๊
ะ
สวัสดีครับ
ดนะคะ น้องจ๋าแล้วก็น้องจินเนาะ
จ๋า
อ่า
วันนี้เป็นวันแห่งความภาคภูมิใจเลย
ครับ
มารับรถอะไรนะคะพี่
วีออค่ะ
วีออสครับ
โตโยต้าวีออสสีขาว
2016
ใช่ครับ
สุดยอดเลยค่ะ
อ่า
มาจากไหนกัน
มาจากแถวเพชรเกษมครับ
เพชรเกษมค่ะ
จากเพชรเกษมเลยนะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ทีอาคาเราอยู่กันคนละฝั่งเลยนะค่ะ
ใช่ อ่า
ไกลเลยค่ะ
ค่ะทำไมถึงเลือกทีอาคาคะ
ดูมีคุณภาพมาตรฐานนะคะติดตามมาจากใน YouTube แล้วก็เข้ามาค้นหา
ใช่
Facebook ก็เลยแบบว่าเออมีมาตรฐานดีศูนย์ใหญ่รถ
ใช่
ค่ะ
สวยก็เลยแบบว่ามาเลือกที่นี่ดีกว่า
เอ่อ
โอ้ค่ะติดตามนานไหมคะ
ได้ประมาณสัก2 อาทิตย์เองแต่พ่อเขาน่าจะดูบ่อยแล้วอ่ะ
ดูบ่อย
ค่ะ
ใช่
ครับถูกใจครับ
พี่จี๊ดดูบ่อยใช่
ใช่
ดูบ่อยครับ
ไหมคะ
ค่ะ
เห็นรถแต่ละคันก็สภาพดีๆถูกใจครับ
ค่ะมั่นใจในมาตรฐานของเรา
อ่ามั่นใจแล้วก็รถถูกด้วย
มั่นใจครับมั่นใจครับ
พอพี่จี๊ดน้องจ๋ามาวันนั้นปุ๊บเห็นโชว์รูมทีอาคาแล้วเป็นยังไงพี่
ก็มั่นใจครับโอเคดีครับ
มั่นใจเลยดูใหญ่ดี
ผู้ใหญ่
รถเยอะ
บริการดีครับบริการเซลล์ที่ดีครับ
ค่ะ ค่ะ การจัดไฟแนนซ์เรายุ่งยากไหมพี่
ไม่เลยค่ะ
ไม่ครับ
จัดง่ายมาก
อืมเป็นพนักงานบริษัทหรือว่าทำกิจการ
หนูเป็นพนักงานบริษัทแล้วก็เงินเดือนแค่12,000เอง
อ้าว
ใช่
เงินเดือน 12,000แต่เราซื้อ
ใช่
VR ได้เลยนะ
ใช่ค่ะ
ซื้อคนเดียวหรือเปล่า
เออ
เออหนูซื้อแล้วก็พ่อค้ำอย่างเงี้
อ๋อ
เออ
ยค่ะ
ฮะไม่ยุ่งยาก
แล้วก็อายุงานหนูเพิ่งจะ6 เดือนด้วย
อายุงาน6 เดือนอีกต่างหากวันนั้นเราดูรถมา2
ใช่ <chuckles>
อาทิตย์ละพอมาดูรถวันที่เรามาถึงปุ๊บเนี่ยเรามีความเชื่อว่าเอ๊ะมันเหมือนกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกก็ดูว่าจะเหมือนไหมพอมาดูตัวจริงอะนะคะ
อ่ะฮะ
สวยกว่าในรูป
อ่า
ใช่ดูใหม่กว่าในรูปอีก
สวยกว่าใหม่กว่าใช่ไหม
ใช่ก็เลยแบบเออชอบโอเคอยู่
เออ อ่าฮะจัดวันนั้นเลย
ใช่ค่ะ
เออเข้าใจเลย
ไม่รอเลยนะเพราะรอแล้วไม่ทันเลยนะแบบ
ไม่รอเลยค่ะ ใช่
<laughs> ใช่ใช่ใช่
เนี้ย <laughs> การบริการพนักงาน
ดีมากค่ะพี่เขาก็ติดต่อถาม
ก็พี่
อ่า
ไลน์ตลอดขอเอกสารอะไรตลอดเงี้ยค่ะ
อ่า
ใครเป็นเซลล์คนดูแล
พี่บอล
โอ
ดีมาก
อืม้เยี่ยมมา
ยกนิ้วให้พี่
ก
<chuckles> ใช่
บอลเลยเนาะ
อ่ะ
<laughs> ครับ
การติดตามพี่บอลติดตามดีใช่ไหม
ติดตามดีมากอ่ะ
ตามเลย
โอเคค่ะ
แบบว่าโทรมาถามเอาเอกสารโน่นนี่พอรับรถก็โทรมาตลอดเลย
อะไร
เน
ค่ะ
เออ
าะค่ะ
ดี
ได้เลยค่ะยังไงวันนี้นะคะขอให้ใช้รถคันนี้อย่างมีความสุขเนาะค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
แล้วก็ฝากติดตาม TR Car ไปตลอดเลยนะมีอะไร
ค่ะ
ครับ
ก็แนะนำนะคะ
ได้ค่ะ
ได้ได้ได้
นะคะค่ะ ใช้รถอย่างมีความสุขเดินทางปลอดภัยนะคะขนเงินขนทองเข้าบ้าน
ครับ
โอ้
ไปเยอะๆเลย
ขอบคุณค่
ครับครับค
นะคะ
ะ
จ่ายไปเท่าไหร่ได้คืนมาหลายๆเท่า
รับ
ค่ะ
เลย
ครับ
ขอบคุณค่ะ
นะคะ ขอให้ดูแลสุขภาพกันทั้งครอบครัวนะคะ
โอเคค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่
คร
ขอบคุณ
ะ
ับ
ดีค่ะ
ครับ